เทียนมีมี
มีมีนาย
<laughs> ลองดูนะ
มีนี่นาย
<laughs> ต่อมาคำต่อไปโลงปังตึงตึงตึง
เงียบเงียบเงียบมากงง
เออลองดูหนึ่งสองสาม
เงียบเงียบเงียบมากงอม
<laughs> 你问我爱
เยองนอวิง
เออได้
เยองนอวิง
เฮ้ย
เยอะหมอมใจ
เกือบถูกนะลองอาม่าซิอาม่าพูดภาษาจีนเลยก็ได้
องกิมกงกิมกงโจเราเตีย
โอ้โห ให้เมือกงอกงิกงอกงิกงอก
<laughs>